เราจะเริ่มเสริมนมผงให้ลูกได้เมื่อไหร่และควรจะเริ่มแบบไหนดีสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ดีที่สุดก็คือให้ดื่มนมแม่นะคะ เพราะนมแม่มีประโยชน์มากๆ ซึ่งนมผงจะไม่มีก็คือเรื่องของภูมิต้านทานโรคนั่นเองค่ะ แล้วนมแม่ยังช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายในการให้นมหรือว่าความประหยัดอีกด้วย แต่นมผงก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ ถึงแม้นมผงจะไม่ได้เป็นนางเอก แต่นมผงก็ไม่ได้เป็นนางร้าย ก็ถือว่าเป็นนางรองนะคะ สำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกกับ ให้นมแม่กับลูกได้เต็มที่แล้ว น้ำนมเริ่มน้อย น้ำนมเริ่มหดหาย น้ำนมเริ่มจะไม่พอแล้ว เราจะเสริมนมผงได้เลยไหม เราก็สามารถเสริมนมผงได้เลยนะคะ แต่ว่าก็อยากแนะนำว่าให้นมแม่ดีที่สุดก่อน เพราะเด็กยิ่งเป็นทารกยิ่งในช่วงแรกเกิดนะคะ โอกาสที่ลำไส้เขาจะยังปรับไม่ทัน เพราะนมวัวหรือว่านมผงเนี่ยจะย่อยยากกว่าทำให้ทารกเนี่ยเกิดอาการข้างเคียงหรือภาวะแทรกซ้อนเช่นท้องอืดท้องเสียนะคะได้เพราะว่านมวัวเนี่ยเด็กบางคนก็อาจจะแพ้โปรตีนในนมวัวหรือว่านมผงนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราให้นมแม่เต็มที่แล้ว นมไม่พอแล้วลูกกลับมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถเสริมนมผงให้ดูลูกได้ ซึ่งการเสริมนมผงนะคุณแม่อาจจะปรับเปลี่ยนเลยก็ได้ มื้อนี้นมแม่ มื้อถัดไปเป็นนมผงก็ได้ หรือคุณแม่อาจจะใช้นมแม่ในขวด แล้วก็ชงนมผสม แล้วก็มาผสมในขวดเดียวกับนมแม่ในช่วงแรกที่เริ่มป้อนให้ลูกกินนะคะ ในช่วงแรกที่เขายังไม่คุ้นชินกับรสชาติของนมผสมเนี่ย แนะนำคุณแม่อาจจะใช้นมแม่เป็นส่วนใหญ่ก่อน เช่น ลูกของคุณแม่กินนมสี่ออนต่อหนึ่งครั้ง ให้คุณแม่อาจจะใช้นมแม่สามออน นมผสมนะคะ อันใหม่ที่เราจะเริ่มเนี่ยมาหนึ่งออนก่อน เพื่อจะดูว่าลูกของเรารับได้ไหม คุ้นชินกับรสชาติไหม หรือหลังลูกดื่มนมแม่บวกนมผสมไปแล้วเนี่ย มีอาการอะไรผิดปกติเกิดขึ้นไหม หากลูกของเรารับได้ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆเกิดขึ้น เราก็ลดนมแม่เหลือสองออน เพิ่มนมผสมมาเป็นสี่ออน ให้คุณแม่ค่อยปรับแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นนมแม่หนึ่งออน นมผสมสามออน เมื่อลูกรับได้เต็มที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆเราก็ให้ดื่ม นมผสมไปเลยสี่ออนเต็มที่นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณแม่จะเริ่มปรับการให้นมแม่นะคะ มานมผสม แต่สำคัญที่สุดนะคะ คุณแม่ต้องลองดูว่านมผสมยี่ห้อไหนบ้างที่ถูกกับลูกของเรา คำว่าถูกก็คือเด็กกินแล้วน้ำหนักขึ้นดี ไม่มีท้องเสียท้องอืดหรือว่าท้องผูก นี่คือสิ่งที่สำคัญ แต่อย่ามาถามนะคะว่านมยี่ห้อไหนดีเหมาะกับลูกของเรา เพราะนมแต่ละยี่ห้อเหมาะกับเด็กแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน เราจะต้องนำมาทดสอบหรือว่านำมาลองดูแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ นมแม่ดีที่สุด เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไปเรื่อยๆ เมื่อลูกอายุครบหกเดือนนะ คุณแม่ก็สามารถเริ่มป้อนอาหารเสริมให้กับลูกควบคู่กับการทานนมแม่ แล้วเมื่อลูกอายุหนึ่งปีขึ้นไป นมถือว่าเป็นรองละ อาหารสามมื้อถือว่าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นให้เราเน้นที่อาหารสามมื้อเป็นหลัก ถ้าลูกอายุหนึ่งขวบขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะนมแม่นมชง หรือว่านมกล่อง ยู เอช ที ก็สามารถให้ลูกดื่มทานได้เลยค่ะ